เมนูอาหารเช้าได้เลยค่ะ
อ๋อนี่เรื่องอาหารเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจ๊กินโจ๊กอะไหม
อืม เอาซุป อันนี้อันนี้
คนละหนึ่งเมนูได้เลยค่ะที่เลือกได้
ได้
มาเลย มาถึงบ้านไร่มีสุขแล้ว คืนนี้เราพักที่นี่นะ ไปจ้า เย่เย่ เย่โอเค เดี๋ยวให้น้องจินนิคเล่นเล่นกิจกรรมที่นี่นะ โอเคไหมคะ บ้านไร่มีสุข โอ้สวยมาก ชอบไหมคะ
ว่า
ชอบนะคะ
อะไรนี่
อ่ามีกุ้งด้วย ว้าว แม่จุ๋มชอบ จัดไหมไหม นี่คือทาง ไปที่พักของเรานะครับ นี่กลางคืนน่าจะสวยเนาะ เพราะที่นี่มันมีกิจกรรมครบเลยไหมนะ
โอเค
มีโซนของเล่นโซนอะไรอยู่
มีของเล่นด้วย มีของเล่นให้น้องจี
มีโซนกิจกรรมของเล่นเนาะ วันนี้เราก็พักที่นี่ นี่เป็นโซนเด็ก
ด้านหลังจะอยู่จากด้านนี้นะคะ
ได้เลยครับ
สระว่ายน้ำอยู่ด้านขวามือนะคะ
ต้องเราต้องอ้อมไปข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสระว่ายน้ำอยู่ด้านขวามือค่ะ
สระว่ายน้ำเล่นได้ด้วยเหรอครับ
ได้
อ๋อโอเค
น้ำถูกไหม
เล่นน้ำอีกแล้ว <laughs> นี่คือห้องพักของเรา
ขออนุญาตแนะนำในห้อง
ได้เลยครับ แม่ยืนกับพี่เขาก็ได้ โอเค
การสแกนตรงนี้นะคะสแกนได้เลย
ได้เลยครับ นี่ ว้าว
นี่มีของน้อง
ว้าว มีของเล่นด้วยเจนิก
อ้าว
มีของเล่นด้วยว้าว
สวยจังเลย
ค่ะในห้องมินิบาร์ทั้งในตู้เย็นแล้วก็ขนมทานฟรีได้เลยนะคะ
โอเค
น้ำดื่มถ้าไม่พอยังไงขอเพิ่มได้กาแฟก็เช่นกันนะคะและนุ่นมีลำโพงบลูทูธมีปลั๊กสามตาและมีเมนูอาหารลูกค้าใช้งานได้เลยค่ะ
อือฮึ
ด้านนี้ก็จะมีตามนี้เลยค่ะในตะกร้าจะมีเป็นผ้าขนหนูแล้วก็มีเป็นเซตอุปกรณ์อาบน้ำของเด็กด้วยนะคะจะมีให้น้องฟรีค่ะตัวนี้
ได้เลยครับ โอ้ ว้าว
bubble ตัวนี้ก็ฟรีนะคะตัวนี้เดี๋ยวใช้สำหรับในอ่างออนเซ็นนะคะ
ได้เลยครับ ขอดูหน่อยได้ไหม
ค่ะเดี๋ยวหนูแนะนำวิธีการใช้อ่าง
ได้เลยครับ
ไฟด้านหลังจะเปิดตรงนี้นะคะ
ขอบคุณครับผม โอ้เจนิค come here
ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำม่านปิดได้นะคะ
อ๋อ
อ๋อ
ตัวอ่างตัวนี้เดี๋ยวถ้าลูกค้าจะใช้อ่างก็คือท้องอ่างจะมีสะดืออ่างอยู่นะคะ
โอเค
ให้ลูกค้าปิดสะดืออ่างก่อนจากท้องอ่างฝั่งนี้ได้
ฝั่งด้านล่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะมีสะดืออ่างอยู่กดปิดแล้วก็เริ่มเติมน้ำได้เลยค่ะ
ว้าวจินิก
พอเติมน้ำเลยตัวตัวท่อสีขาวแล้วค่ะ สามารถใส่ตัว bubble ตัวนี้ไปได้ แล้วก็กดเป็นตัวตรงนี้นะคะ จะมีปุ่มอยู่ค่ะ ตรงนี้จะมีปุ่มสปาหรือออนเซ็นค่ะ
อะฮะโอเค
ถ้าปุ่มออนเซ็นน้ำจะเป็นน้ำอุ่นนะคะ
ครับ
แต่ถ้าปุ่มสปาปุ่มสปาก็คือจะเป็นเป็นแค่น้ำวนเฉยๆค่ะ
อือฮึ โอเค
ตัวนี้คีย์การ์ดค่ะ ด้านหลังมีระเบียงโต๊ะทานอาหารนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยครับเราเราสั่งอาหารมาทานในนี้ได้ไหมครับอ๋อ
ค่ะคีย์การ์ด ได้ค่ะ
หรือว่าเราจะไปนั่งข้างนอกก็ได้ใช่ไหมโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะด้านนอกจะเป็นตอนเย็นจะมีดนตรีสดตอนค่ำๆ
โอเคครับ เราต้อง บุ๊ก
ค่ะ
บุ๊กโต๊ะ หรือเรา walk in เข้าไปเลย
ได้ walk in ได้เลยค่ะ
ได้ แล้วก็โซน โซนของ โซน อ่า ตัวสัตว์ตัวอะไรเราไปเล่น
เล่นได้ตลอดค่ะใช่ค่ะค่ะ
ตลอดเนาะ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ มี มีสิ่งอะไรที่ ที่ ที่ต้องห้ามหรือกังวลบ้างไหมครับไม่มีเนาะ
ไม่ไม่มี
โอเคครับ
ได้ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ด้านนอกยุงเยอะหน่อยนะคะ เผื่อตอนกลางคืนถ้าน้องอยู่ก็ฉีดสเปรย์กันยุงให้น้องด้วย
ได้เลยครับ โอ้โฮขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ๆเลยครับขอบคุณครับ โอ้ สบายเลยแม่ แม่จุ๋มสบายมาก ชอบเลย ถูกใจนะ
ถูกใจเลยใช่ไหม
ชอบเลย
ถูกใจเลย
เดี๋ยวพ่อโจ้เอากล้องถ่ายรูปมาถ่ายให้ดีกว่า โอ้ จินิกชอบไหมคะ
ใจเลย
Are you like this? Wow, have a duck duck จินิก
เล่นเลยเล่นของ เล่นเลยนี่นี่นี่ตับรองเท้า
Have a duck. ว้า
มาแม่ใส่รองเท้า
ว โอเค โอ้โห มีเครื่องเล่น มีอะไรพร้อมเลยอ่ะ
มีของเล่นให้น้องด้วย
สวยเลยอ่ะชอบเลย
โอเคเลยไป
ไปเล่นข้างนอกก่อนไหม อันนี้เล่นใน ค่อยมาเล่นตอนเย็นก็ได้มั้ง เอาไหม ไปดู ไปดูสัตว์สัตว์ก่อนไหม
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเหรอ ไปดู chicken ไหม chicken ข้างใน chicken
เอาไหม
โอเคไหม
น้องไปเล่นเลยไปนั่งเล่นไปนั่งเล่นเลยลูกไปไปเลย
ระวังยุงหน่อยนะ
อ๋อเนี่ย
โอ้โห แม่ชอบไหม ดีเลยนะแม่นะ
ดี
ดีจัดเลยอ่ะ ดีมาก โอ้โห ถูกใจเลยอ่ะ
ดีเหมือนในตรงปกแบบ
ตรงปกแบบเหมือนในรีวิวเลย ตรงปกมาก
ดีเลยอ่ะ
อืม ตรงปกเลยอ่ะ
อ๋อก็จะใหญ่หน่อย
ห้องนู้นมันใหญ่เหรอ ก็คือ
ห้องเป็นห้องครอบครัวมั้ง
มีสามห้อง
มีสามห้องเหรออ๋อ
ใช่ไหม สวยเลยอ่ะ
ดีเลย
อืม
แม่แช่ออนเซ็น
จัดเลยแม่ โอเค เจนิก you have a play อ่านหนังสืออีกแล้วแม่ อ่านหนังสืออีกแล้ว Good girl อีกแล้วค่ะ
ถูกใจเลย
Good girl เดี๋ยวพ่อโจ้ล้าง
ถูกใจไหม ถูกใจไหม
You
ถูกใจไหมคะ
you like this?
ถูกใจไหมลูก
ตกใจเจนิกเลย
ถูกใจเลยมีของเล่นให้น้องด้วย
โอ้ สบายเลยอ่ะ สบาย ถูกใจเจนิก ถูกใจเลยแม่จุ๋ม คุ้มค่าคุ้มราคาแม่ ตรงปก
น่าจะมาน่าจะมาถึงตั้งนานเลยใช่ไหม
ตรงปกแบบตรงปกเลยอ่ะ อืมเนาะแม่เนาะ
ได้
บายจริง
น่าจะมาแค่นี้
โอ้ มาแล้วครับ มื้อค่ำของน้องจินนี่ นี่วันนี้เราก็สั่งอาหารที่บ้านอะไรนะแม่
บ้านไร่มีสุข
บ้านไร่มีสุขนี่
ที่พัก
ที่พักของเรานะโอเคบ้านไร่มีสุขนี่ วันนี้เราก็ กินแกงส้ม อันนี้คืออะไรนะแม่
ไข่หมึกไข่ต้มหวาน
หมึกไข่ต้มหวานแล้วก็ปีกไก่ทอดน้ำปลาของน้องจินิกนะครับ จินิกมาหม่ำเยอะเลยนะคะ โอเค เมื่อกี้เล่นน้ำมาแล้วเติมพลังก่อน นี่เต็มที่แล้วนะจินิกนะ โอเคหม่ำด้วย โอเคฮะ ไปดูน้องจินิกหม่ำหม่ำข้าวกันจ้ะ let's go จินิกขา วันนี้พ่อโจ้ให้หนึ่งวันนะ ดูการ์ตูนนะคะ โอเคค่ะ เป็นของขวัญให้คนเก่งนะคะ นี่ดูไอไอเอสาม พ่อโจ้ให้รางวัลหนึ่งวันนะคะ โอเค you say good night ค่ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เช้าวันที่สองของน้องจินิกที่บ้านไร่มีสุขนะคะ วันนี้น้องจินิก ตื่นเช้ามาเล่นของเล่นนะจ๊ะ เพราะเมื่อคืนน้องจินิกไม่ได้เล่นนะจ๊ะ น้องจินิกดูพี่เล่นเมื่อคืน แต่เมื่อคืนมันดึกมากแล้วพ่อโจ้เลยไม่ให้เล่นวันนี้มาเล่นแทนเนาะตอนเช้าเนาะ โอเค โอเคไหมคะ What's that? Oh no, it's my it's hot. นี่บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้เนาะ นี่เป็นโซนของเล่น ให้เด็กๆทำกิจกรรมมีที่ปีนป่าย มี ไก่ มี สลิง มีบ่อทราย มีฟุตบอล ให้เด็กทำกิจกรรมเยอะเลย ใครที่มาเป็นครอบครัวมากับเด็กๆ ตรงนี้คือเหมาะมากๆ เหมาะที่สุด พ่อโจแนะนำเลยครับ ไป ไปดูบรรยากาศกัน ไปจ้า โอเค โซนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนของบ้านไร่มีสุขนะเป็นโซนอาหารสัตว์ ตรงนี้ก็มีเป็นกุ๊กไก่ให้เด็กๆดูนะ เด็กน่าจะชอบ อ่ะ พ่อโจให้อาหารจินิขา กุ๊กไก่กินกิน กุ๊กไก่มัมมัมค่ะ ยูเซกุ๊กไก่มัมมัมเยอะๆค่ะ โอเค มัมมัมค่ะ โอเค จินิ smile with me yes you like you like chicken yes you can count how many chicken you can count how many chicken you can counting how many chicken how many chicken no no count oh นี่เนาะ จินเล่นไหนอยากเล่นไหนคะ อันไหน อันนี้ดีกว่าอันนี้เล่นได้ รถคันนี้ ข้ามข้ามรถสีแดงนะ โอเค ไปดูจินิกันค่ะจินิก มาเร็ว ขาไม่ถึงนะ ขาไม่ถึงใช่ไหม เขาจะช่วยไหม I hear you. Okay. No cannot ค่ะ ตัวเล็กอยู่ค่ะเล่นไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ มันก็เล็กอยู่ค่ะเล่นไม่ได้ค่ะมันใหญ่ไป Where are you going? Going to hot. To hot? Go.
Three hundred, four hundred.
Four hundred ducks went out one day, over the hill and far away. The mother duck said quack, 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 but only three.
โอเค come back home ค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับทริปการพักผ่อนสุราษฎร์ธานีของน้องจินนิคค่ะ
ค่ะ
นี่เราเช็คเอาท์กลับบ้านกันนะคะผมเดี๋ยวบรรยากาศเป็นไง
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ชอบเนาะโอเค
ชอบค่ะชอบเลย
ชอบค่ะ
บอกก่อน ชอบค่ะ
ชอบค่ะ โอเค เดี๋ยวพ่อโจ้พาน้องจินนิคมาเที่ยวอีกบ่อยๆนะคะ โอเคไหม
ค่ะ
โอเค Are you happy? โอเค you happy smile to everyone.
happy
โอเค bye bye to everyone ค่ะ See you next time ค่ะ โอเค you say see you ค่ะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องจินนิคด้วยนะคะ
บ๊ายบา ยบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันค่ะ
ยิ้มด้วย ยิ้มบ๊ายบาย ยิ้มบ๊ายบาย ยิ้มบ๊ายบาย
<laughs> โอเค
ยิ้มยิ้ม